ถ้าใครนะคะที่ไม่เคยเจอเหตุการณ์เนี้ยจะไม่มีเลย จะไม่มีความรู้สึกแบบ จะไม่เข้าใจความรู้สึกนี้เลยค่ะ ถ้าคนที่เคยเจอเหตุการณ์นี้มา จะรู้เลยว่าความรู้สึกมันเป็นยังไง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหยิมจะมา reaction เพลงนะคะ ภาพเคลื่อนไหวของต่าย อากาศนะคะ ซึ่งเป็นเพลงนะคะที่ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของมุมหนึ่งของใครหลายๆคนนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะก็คือหยิมนะคะที่เคยผ่านเรื่องราวเหล่านี้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะว่าจะซึ้งขนาดไหนนะคะ
เฮาจบกันตั้งดนแล้ว จนค่อยมีคนใหม่แล้ว คนใหม่ก็ดีทุกอย่าง
เหมือนว่าถึงเขาอะจะมีคนใหม่แล้ว
เขาฮักค่อยทุกทาง
แต่ว่าเขาก็ยังไม่ลืมคนเก่านะคะ
เขาเป็นคนดีแบบที่ข้อยใฝ่ฝัน แต่เขาคือภาพเคลื่อนไหว
เขาก็ยังคิดถึงคนเก่าอยู่ตลอดเลยล่ะค่ะ
เจ้า
ยังเห็นเป็นภาพของคนเก่า
เป็นเงาสะท้อนให้ข้อยคิด
ที่ยังอยู่ ในหัวเขาตลอด
ถึง เจ้าทุกวัน
ความรู้สึกนะคะ
ภาพเรื่องราวเก่าๆที่เราเคยอยู่ร่วมกัน มันหวนกลับมาอยู่ในใจข้อยอีกครั้ง เป็นหยังข้อยจึงบ่ลื
เขายังไม่ลืมคนเก่านะคะ
มเจ้า ยังคิดถึงเจ้าทั้งที่ข้อยมีเขาเคียงข้างกัน เขาทำสิ่งใดก็เป็นเจ้าทั้งนั้น เขาดูแลข้อยดีกว่าเจ้าด้วยซ้ำ แต่ข้อยก็ยังบ่ลืมเจ้า สับสนวุ่นวายบ่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน
เขายังคิดถึงแต่คนเก่า ยังเห็นแต่ภาพเก่าๆ
หรือมีสิ่งใดติดอยู่ในความทรงจำ ที่ข้อยบ่อาจลบมันออกไป ข้อยก็ฮักเขา และก็ยัง มีเขา ยังดูแลใส่ใจ ให้ความห่วงใย
เขาก็รักทั้งคนใหม่แล้วก็คนเก่านะคะแต่ว่า
เขาเป็นคนพิเศษ
เขาก็ยังไม่ลืมคนเก่า
ของหัวใจ
ไปจากหัวใจสักทีนะคะ
แต่เขาคือภาพเคลื่อนไหว เจ้า เป็นเงาสะท้อนให้คอยคิดถึงเจ้าทุกวัน ภาพเรื่องราวเก่าๆที่เราเคยอยู่ร่วมกัน มันหวนกลับมาอยู่ในใจคอยอีกครั้ง เป็นหยังคอยจึงบ่ลืมเจ้า ยังคิดถึงเจ้าทั้งที่คอยมีเขาเคียงข้างกันเขาทำสิ่งใด ก็เป็นเจ้าทั้งนั้นเขาดูแลคอยดีกว่าเจ้าด้วยซ้ำแต่คอยก็ยังบ่ลืมเจ้า สับสนวนวายบ่เข้าใจตัวเองเหมือนกันหรือมีสิ่งใด ติดอยู่ในความทรงจำที่คอยบ่อาจลบมันออกไป
ถ้าใครที่เคยเจอเหตุการณ์นี้แล้วเป็นแบบเนี้ยจะไม่มีความรู้สึกแบบ
ยังค่อยจึงบ่ลื ม เจ้า
จะไม่เข้าใจความรู้สึกนี้เลยค่ะ ถ้าคนที่เคยเจอเหตุการณ์นี้มา
ยังคิดถึงเจ้าทั้งที่ค่อยมีเขา
จะรู้เลยว่าความรู้สึกมันเป็นยังไง
เคียงข้างกัน
ถึงเราจะมีคนใหม่แต่ว่า
เขาทำสิ่งใด
ความผูกพัน
ก็เป็นเจ้าทั้งนั้
ความรักที่ยังมีให้คนเก่าก็ยังเหมือนเดิม
น เขาดูแลคอยดีกว่าเจ้าด้วยซ้ำแต่ค่อยก็ยังบ่ลื
คือ เขาเหมือน
ม
อยู่ในใจเราตลอดเวลา
เจ้า สับสนวุ่นวายบ่เข้าใจตัวเอ
เพราะว่าเกิดจากความผูกพัน
งเหมือนกั น หรือมีสิ่งใด
เรามีให้กันแล้วแบบ
ติดอยู่ในความทรงจำที่คอยบ่อาจลบมันออกไป
ต้องสูญเสียไปแบบไม่ทันได้ตั้งตัว
หรือมีสิ่งใด ติดอยู่ในความทรงจำที่คอยบ่อาจลบมันออกไป
ขอให้พวกเขาผ่านจุดนี้ไปด้วยกันนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงภาพเคลื่อนไหวของต่าย อากาศนะคะ ขอให้เป็นกำลังใจให้ใครหลายๆคนนะคะที่เคยผ่านจุดนี้มาแล้วนะคะ ใครนะคะที่ชอบนะคะก็กดไลค์กด Subscribe ให้หญิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ก็เป็นเจ้าทั้งนั้น เขาดูแลคอยดีกว่าเจ้าด้วยซ้ำ